สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำงานอดิเรก นั่นก็คือการจัดสวนขวดค่ะ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า terrarium นะคะ terrarium ก็มีประวัติยาวนานนะคะ โดยเริ่มจากนักพฤกษศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ชาวอังกฤษ ดอกเตอร์นาธาเนียนค่ะ สนใจในการศึกษาเรื่องพืช แล้วก็สร้างสภาพสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการเติบโตของพืช เขาได้ค้นพบว่าพืชสามารถเติบโตได้ดีในภาชนะที่มีการควบคุมสิ่งแวดล้อมภายในค่ะ โดยควบคุมที่อุณหภูมิ ความชื้นและแสง เขาก็เลยได้สร้าง terrarium อันแรก โดยใช้ภาชนะแก้วและใส่ดิน เขาได้ปลูกพืชใน terrarium แล้วก็เติบโตได้ดีค่ะ ต่อมาเขาก็ได้รับความสนใจจากนักพฤกษศาสตร์อื่นๆนะคะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมมาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบัน terrarium ก็ได้เป็นงานอดิเรกที่มีความนิยมหลากหลายนะคะ terrarium หรือสวนขวดก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือแบบเปิดฝาขวดกับแบบปิดฝาขวดค่ะ ภาชนะก็จะเป็นทรงสูงนะคะ หรือเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ แก้วก็ได้ ส่วนประกอบของ terrarium นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดิน พืชนะคะ อาจจะมีตกแต่งด้วยหินหรือกรวดนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของมอส และของตกแต่งอื่นๆค่ะ พืชที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้เฟิร์น หรือว่าเป็นมอสค่ะ ไม้พุ่มหรือไม้ดอกนะคะ แค่นี้เราก็จะทำ terrarium ได้แล้วค่ะ แต่สิ่งที่ยากของการทำ terrarium นะคะ ก็คือการดูแลค่ะ เราจะต้องดูแลให้ความใส่ใจนะคะ ไม่ให้น้ำมากเกินไป ให้อยู่ในแสงที่สมควรนะคะ แล้วก็สนใจสังเกตพฤติกรรมของพืชนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ terrarium ก็สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่นแมงมุมนะคะ หรือสัตว์ตัวเล็กๆชนิดอื่นๆนะคะ การทำงานอดิเรกแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าใครจะทำได้หรือไม่ได้ยังไง เรามาลองเริ่มต้นกันค่ะ